ค่ำคืนนี้ก็มาพร้อมกับไอเดียเก๋ๆอีกแล้วฮะนะพามาชมไม้มงคลของน้าเล็กที่ยามค่ำคืน ก็เป็นตระกูลลิ้นมังกรใบกลมนะว่านงาช้างลาย ก็ปลูกใส่ หม้อไฟฟ้าอีกแล้วเพราะว่า เมื่อเช้าเพิ่งได้มานะ เห็นคนเอาไปทิ้งในถังขยะเลยเอามา จัดซะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ ชมไม้ยามราตรีกับน้าเล็กนะก็เป็นตระกูล ลิ้นมังกรฮะ ว่านงาช้างลายนะก็เป็นตระกูล ลิ้นมังกรใบกลม ก็ปลูกใส่กระถางดีๆนี่แหละแต่ว่าพอดีเมื่อเช้าไป เก็บ นะหม้อหุงข้าวที่เขาไปทิ้งในกองขยะนะ ก็เลยเอามาใส่อืม ก็เบื้องต้นนะก็ใส่ไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยปรับปรุงกันอีกทีหนึ่งนะ มีดินมีอะไรค่อยปรับปรุงกัน นี่ก็ ใส่ไว้ให้มันสวยงามก่อน สำหรับต้นนี้ก็คือ น้าเล็ก ตัดเอาจากลำที่ มันเน่านะ มันเน่าก็เลยต้องตัดแยกนะ เป็นใบเป็นใบนะนี่นี่เขาเรียกว่าใบนะไม่ใช่ลำนะฮะไม่ใช่ลำต้นนี่คือใบมันเป็นใบกลม แยกเป็นใบเป็นใบแล้วก็เอามาชำแบบนี้ เนี่ยมันก็สามารถปลูกแบบนี้ได้ด้วยนะ นะลิ้นมังกรใบกลม ก็ถือว่าเป็น เทคนิคการปลูก ที่ง่ายๆนะหลายคนก็ทำได้นะเป็นการ ชำด้วยใบ แล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปประดับได้ตามมุมต่างๆได้ด้วยนะ เป็นไม้ที่ เรียกว่า ดูดสารพิษนะ แล้วก็ ฟอกอากาศ ส่วนไม้ที่เห็นนี่ก็คือ เป็นลูกของ สำโรงนะเนี่ยเขาจะแบะออกเป็นรูปหัวใจเนี่ย สามารถที่จะเอาไปทำโมบายอะไรก็ได้นะแต่น้าเล็กเอามาประกอบไว้ เบื้องต้นก่อนนะเพราะว่ามัน มันเป็นโพรงมันไม่สวยนะก็เลยเอามาประกอบไว้ก่อน ก็ประดับจากธรรมชาตินี่แหละนะ เป็นการผสมผสานระหว่างธรรมชาติกับเทคโนโลยีนะ เอามาทำเป็น กระถางที่มั่นคงแข็งแรงนะฮะเนี่ยหม้อหุงข้าวเก่าๆนะใครมีก็อย่าทิ้งนะฮะนะถือว่าเป็น อุปกรณ์ในการ ทำกระถางเนี่ยชั้นยอดเลยฮะหม้อหุงข้าวเนี่ย เราลดน้ำน้ำก็ทะลุลงข้างล่างได้นะไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะขัง อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ